มาแล้วอ่ะ โอ้ มาแล้วอ่ะ เขาไม่โบกธงอ่ะ <laughs> บีเดสก็ไม่โบกธง เออ นู่นไงมาแล้วบ้านนู่น มาแล้วนู่น มีกล้องเนี่ยเหรอ เออมีกล้องทีวีด้วย
Next station ตลาด Interchange with BRT.
นิ้ว นิ้ว นิ้วนิ้ว นี่ยิงปืน นี่ป้านยิงปืนเนี่ย ยิงเปล่า โอ้โหสวยเลยป้อนนะ มีเรือด้วยนู่น นู่นป้อนดูดิมีเรือด้วย เออ <laughs> นู่นเขาขับเรือด้วย โย่ เล่นน้ำไหม นิวเล่นน้ำไหม โอ้วิวสวยนะ เออเข็นว่ะเออ เข็นนะ <laughs> ไปแล้วอ่ะ อ่าน เออเข็นนะเข็นลำบาก นิว เฮ้ย จับอะไรอ่ะ <laughs> เต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย เออ เต้นเปล่าเนี่ยเต้นเปล่าตัวอะไร
ดูแถวก่อนพี่วอ
โอเค
พี่วอดูแถวก่อนเฮ้ยแต่แถวฝั่งนี้ยังสั้นนะสั้นไหมอ่ะ
มาต่อแถวด้านนี้ได้เลยครับผม
ฝั่งนี้สั้นอยู่นะแถวฝั่งเนี้ย
งงอ่ะขอมือดิขอมือ
ห้าใบ
ด้านนี้ได้
ห้าใบ
5 ใบทวนหล่นไป1 ใบ
อันนี้ห้าใบ ห้าใบห้าใบเอามาให้ของเลย
5 ใบ5ใบ5ใบ
อ่ะห้าใบแจกเลยค่ะห้าใบ
รับเลยครับ
นิวเต้นเหรอวะ
ห้าใบ
นิว
ไปไหนหนูแจกต่อแจกกับตลาดนั่นแหละอย่าเพิ่งไปไหน
แจกต่อ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปล้วงไข่นะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ลงมาตลาดแล้วเราอยู่กับตลาดไม่ต้องตลาดเราขายดีมากนะคะอันนี้หมดหรือยัง
เออ โชว์ได้ปั้นโชว์
ได้แก่หมายเลข
เออไข่ นู่นหมุนแล้ว นู่น หมุนใหญ่เลย หมุนแล้ว โอ้นิว นิว นิวกลัวเปล่า หมุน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  บ้านเล่นเปล่านู่น นู่นรถไฟอ่ะ โอ้
ได้เลยนะคะซื้อบัตรด้านหน้าได้เลยซื้อบัตรกับน้อง
มาแล้วมาแล้วนู่น
ค่ะด้านหน้าค่ะคนละ
เล่นมาล่ะ เล่นเปล่า <laughs> เฮ้ยน่าหนุกไง <laughs> โอ้ <laughs> บอลเมื่อกี้เขาโค้งดูหน้าเหวอเลยบอล นี่โค้งเนี้ยโค้งเนี้ย โค้งลงมาตรงเนี้ย <laughs> เฮ้ยป้อน วันพิเศษมาเฮ้ย เย้ จบแล้วกลับบ้าน กันเร็วบ๊ายบายมัน เย้